สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมในช่อง superxview วันนี้ผมก็จะมาพูดเล่าประสบการณ์นะครับผมเกี่ยวกับการใช้กล้องเจ้าตัวกล้อง A7C นะครับแล้วก็เจ้าตัวเลนส์ 24 f1.4 G Master ตัวนี้นะครับเน้นลงทุนซื้อกล้องเจ้าตัวกล้อง Full Frame ตัวนี้มานะครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ว่าเหตุผลอะไรทำไมผมถึงเลือกเจ้าตัวกล้อง Sony นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมใช้อุปกรณ์อะไรในการถ่าย เพื่อที่จะมาแชร์ประสบการณ์ต่างๆ นานา เยอะแยะมากมายนะครับผมให้ท่านผู้ชมที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อกล้อง Middle Lens หรือว่ากล้อง DSLR หรือว่ากล้อง SLR Full Frame อะไรต่างๆเนี่ยจะได้ตัดสินใจเลือกได้ถูกต้องนะครับผมก็เป็น 1 ประสบการณ์ของผมแล้วกันนะครับผมที่จะแชร์ให้ท่านผู้ชมได้เลือกก็ไงเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูกันเลยครับ ครับก็อย่างแรกเลยนะครับผมต้องขอเล่าประวัติความเป็นมากันก่อนเลย ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมจะใช้เป็น iPhone 6 Plus ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะฮะแต่ว่ามันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าผมเนี่ยใช้คอมเป็น Windows นะฮะไม่ได้ใช้เป็น OS มันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าการลิงก์ในเรื่องของไฟล์นามสกุลไฟล์ของ iPhone เนี่ยเขาจะเป็น MOV แต่ว่าคอมอ่ะส่วนมากแล้วนามสกุลที่เขารู้ก็คือเป็นพวก MP4 หรือ AVI อะไรต่างๆนะครับผมซึ่งการที่เราจะใช้ นามสกุลไฟล์ของ iPhone ได้เนี่ยเราก็ต้องลงตัว QuickTime ที่เป็นโปรแกรมแบบมีเดียของทาง Apple เขาใช่ไหมแต่ว่ามันใช้งานไม่ค่อยได้นะใน Windows แต่ว่าลงเพื่อให้ Windows ของเราเนี่ยมันรู้จักนามสกุล MOV ของ Apple มันก็จะดูรู้สึกยุ่งยากนิดนึง แล้วก็บวกกับว่าการใช้งานโปรแกรม Windows ต่างๆเนี่ยมันก็บางครั้งมันก็อาจจะไม่ได้เสถียรอะไรมากเหมือนกับว่าผมเนี่ยใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าตัวไฟล์มันก็เสียนะฮะมันเสียบ้างบางครั้งก็ภาพมาเสียงแตก ผมก็ต้องเปลี่ยนนามสกุลไฟล์แบบพิมพ์เองฮะเปลี่ยน dot dot เป็น AVI มันก็อาจจะเสียงกลับมาแต่ภาพหาย หรือเปลี่ยนเป็น MP3 อะไรเงี้ยได้เสียงมาภาพหาย แล้วก็ทำอีกโฟลเดอร์ขึ้นมาเพื่อย้ายไปเวลาไปใส่คลิปคลิปหนึ่งเนี่ยผมก็จะได้รูปเป็นนามสกุลหนึ่งก็เสียไปอีกนามสกุลหนึ่งมันก็จะรู้สึกว่ายุ่งยากจุกจิกนะเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้ PC ในการตัดต่อที่เป็น OS ใช้ไปสักพักหนึ่งคอมรวนไม่รู้จักนามสกุลตัว MOV บ้างเนี่ยนะมันก็จะรวนมากๆเลย หลังจากนั้นผมก็ซื้อ Samsung Note 10 มานะก็สะดวกขึ้นมานิดนึงนะฮะก็คือไฟล์ที่ถ่ายออกมามันเป็น MP4 เลยมันก็จะรู้จักกันง่ายนะครับผมแต่ว่าเวลาผมถ่ายเนี่ยผมก็จะเอาขึ้น gimbal นะครับผมตัว DJI Osmo Mobile 3 แล้วก็ 4 นะครับผมตัวนั้นที่ได้เคยได้รีวิวไป เจ้าตัว DJI Osmo 4 เนี่ยมันก็ดีนะฮะมันก็ตอบโจทย์การใช้งานได้โอเคเลยนะฮะแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียเล็กๆ น้อยๆนะครับผมซึ่งผมยังแก้ปัญหาไม่ค่อยได้ก็คือเวลาถ่ายออกมาแล้วเนี่ยไฟล์ภาพกับไฟล์เสียงเนี่ยเสียงมันจะไม่ตรงกันเหมือนกับตัว frame rate นะฮะก็คือภาพเนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณ 50-60 frame rate แต่ว่าเสียงเนี่ยผมไม่แน่ใจอาจจะอยู่ที่ 30 frame rate หรือเปล่านะฮะเวลาถ่ายภาพและเสียงออกมา โดยที่ไม่ได้ใช้แอปของตัวเครื่องเราไปใช้ตัวถ่ายของ DJI เพราะว่าถ้าเราใช้ของ DJI เนี่ยมันจะได้ใช้ฟังก์ชันของตัว gimbal ได้ด้วย มันสามารถที่จะใส่เอฟเฟกต์ทำให้ภาพมันดูสวยดูเนียนดูใสขึ้นเล็กน้อยได้ เวลาผมเอาไปตัดต่อเนี่ยมันก็จะแบบเสียงมันก็จะไม่ตรงนะคือภาพมาเสียงก็จะมาไม่ตรงกับปากเนี่ยผมก็หาวิธีที่จะแก้ไฟล์ตัวนี้อยู่นานมากนะครับผมซึ่ง วิธีแก้เนี่ยก็คือต้องไปโหลดโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งมา จะชื่อว่า Handbrake นะครับผมซึ่งก็ตามนี้เลยนี่นะครับผมเป็นผลสับปะรดนะครับผมแบบนี้มันสามารถที่จะแปลง frame rate ของภาพและเสียงเนี่ยมันตรงกันแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งแทนที่เราจะแบบตัดได้เลย มันก็ต้องมาเสียเวลาตรงนี้ รู้สึกว่าภาพที่ได้หนึ่งเลยความละเอียดนะพอเวลาแบบเราไปถ่ายในที่ที่มันแสงดีหน่อยมันก็โอเค แต่พอที่ที่มันแสงน้อยลงมานิดนึงหรือแม้แต่ที่ในกลางแจ้งก็ตามเงี้ยเราถ่ายมาเป็น 1080p ก็จริงแต่ว่าภาพที่ได้เนี่ยมันเหมือนคุณภาพมันไม่ถึง มันจะมีความแตกๆ มันจะมีความแบบไม่คมไม่ชัดนะฮะของภาพมัน คือเวลาเราดูในมือถือมันชัดอยู่แล้ว เพราะจอมันเล็ก มันก็จะมองไม่ค่อยเห็น noise ที่เกิดในจอนะผม แต่ว่าพอเวลาเราไปมองดูในพวกจอมอนิเตอร์หรือว่าแค่เราดู YouTube เงี้ยแล้วเราไปขยายให้มันเต็มเงี้ยมันก็จะเกิด noise ความละเอียดด้วยความสดต่างๆ มันก็จะไม่ค่อยสวยนะทำให้ผมเนี่ยศึกษาพัฒนาอุปกรณ์มาเรื่อยๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไมค์ที่แต่ก่อนใช้เป็นไมค์มีสายก็เปลี่ยนมาเป็นไมค์ไร้สายเพื่อให้คุณภาพของเสียงเนี่ยมันดีขึ้น จนสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ตัดสินใจที่จะมองดูกล้องต่างๆ ที่ผมดูช่องรีวิวสินค้าอะไรเงี้ยเขาจะใช้เป็น G85 คือมันเป็นรุ่นราคาไม่แพงได้เลนส์ kit รู้สึกว่าจะเป็นรุ่นบุกเบิกเลยมั้งสำหรับกล้องที่เอาไว้ถ่ายวิดีโอเงี้ยนะครับผมที่แบบเป็นรุ่นยอดนิยมฮะที่เขาเอามาใช้กัน คุณภาพอะไรก็คือว่าโอเคนะครับสุดท้ายเนี่ยผมก็ดูไว้นะ แต่ว่าก็ยังไม่ตัดสินใจมาก ตอนแรกอะผมก็ลังเลตัดสินใจดูเจ้าตัว Sony A6500 นะครับผมเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยที่ชอบเพราะว่าหนึ่งเลยคือ ผมมีอคติกับกล้องก็คือกล้องของแฟนเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาใช้เป็นกล้องถ่ายรูปเป็น Fuji XA2 ตัวนั้นเนี่ยมันเป็นกล้องสำหรับถ่ายรูปใช่ไหมแต่เราก็เอามาถ่ายวิดีโอบ้าง ซึ่งตัวนั้นนะฟังก์ชันมันก็ไม่ค่อยครบนะฮะคือมันไม่มีช่องเสียบสายออกต่อไมค์ต้องถ่ายแบบตามมีตามเกิด แล้วก็แต่ว่าด้วยเซ็นเซอร์ที่มันมีขนาดเล็กพอบางครั้งเราถ่ายในที่ที่มันแสงน้อยมันก็อารมณ์ก็ใกล้ๆมือถือแถมมืดกว่าด้วย แล้วก็บวกกับว่า auto focus เงี้ยมันห่วยกว่ามือถือเยอะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเราก็ไม่ค่อยเป็นการก็ไม่มีตากล้องกดโฟกัสไม่เป็นภาพที่ได้มันก็จะแบบเบลอบ้าง ถ้าใครได้ดูรีวิวติดฟิล์ม Samsung Note 10 Plus นะจะเห็นเลยว่านั่นผมใช้ XA2 ใช้มาเนี่ย auto focus ต่างๆ มันก็ไม่ค่อย work ผมก็เลยมีอคติตรงนี้ว่าเฮ้ยกล้องตัวใหม่ของผมเนี่ย auto focus ดีๆ ผมก็เลยดูเป็น Sony ไงฮะก็เลยไปดู A6500 ที่ผมชอบเนี่ยก็คือหนึ่งเลยคือแบรนด์ Sony เขาก็จะเก่งเรื่อง auto focus เราก็มีความรู้สึกอย่างนั้น แต่ว่าราคาเนี่ยก็จะค่อนข้างสูงนะฮะผมการซ่อมบำรุงรักษาเนี่ยมันอาจจะมีอุปกรณ์ที่มันค่อนข้างจะแพง service ต่างๆนะแล้วก็ตัว accessory ของเขาอุปกรณ์เขาเนี่ยมันก็มีราคาที่จะค่อนข้างสูงกว่าแบรนด์อื่นๆด้วย มันก็เลยรู้สึกว่าเราก็กลัวตรงนั้นเพราะว่างบประมาณเรามันก็ไม่ได้เยอะนะครับก็เลยดูเป็น A6500 ไว้ราคาก็ไม่ได้ถึงกับแพงมาก แต่ว่าผมก็ต่อราคากับคนขายไม่ค่อยได้ด้วยบวกกับว่าผมมาถามเหตุผลกับคนขายว่าพี่ทำไมถึงขายเจ้าตัว A6500 เขาก็ให้คำตอบอยากจะขายไปเล่น full frame ผมก็ยังไม่ไปมอง full frame นะเพราะว่าเราก็รู้ว่ากล้อง full frame เนี่ยราคาค่อนข้างสูงแบบประมาณ 50,000 ขึ้นหมดอะฮะตอนนั้นก็ยังไม่มองนะครับเพราะเรายังรู้สึกว่าเราถ่าย YouTube หรือว่าทำคลิปวิดีโอเนี่ยเรายังไม่ได้ professional ขนาดที่ต้องไปลงทุนสูงขนาดนั้น คือผมชอบ Sony ตรงที่ว่าดีไซน์เขามันดูสวยงามดูเหลี่ยมๆดี ผมเป็นคนที่ชอบรูปทรงเรขาคณิตมันดู modern มันดูสวย ผมก็มองแค่ A6500 เพราะราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 28,000นะครับผมแต่ผมก็ไปต่อเขาเหลือ 25,000 บ้างบางครั้ง 30,000 ขอเลนส์ kit ด้วยอะไรต่างๆท้ายเขาก็ไม่ขายเนาะก็ไปขายคนอื่นอะไรว่านไปก็ดวงไม่สมพงกันนะสุดท้ายผมก็เลยไม่ได้ซื้อบวกกับว่าไอ้เทคโนโลยีของ A6500 เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเก่าแล้วถึงแม้ว่ามันจะมีตัวกันสั่น 5 แกนอะไรต่างๆนะแต่ว่า มันก็ค่อนข้างจะโบราณคร่ำครึแล้วนะครับผมในส่วนของอายุการใช้งานนะก็เลยแบบเริ่มแบบไม่มองมันดูมาเรื่อยๆครับผมก็มี A6400 ออกมาใช่ไหมก็น่าสนใจราคาค่อนข้างถูกเลยแต่ว่าก็ไม่มีกันสั่น 5 แกนตัว A6600 มาก็ค่อนข้างจะสูงเกือบอีกนิดนึงก็แทบจะซื้อ full frame ได้อย่างเงี้ยจริงๆผมไม่ค่อยชอบ A6500 ตรงเรื่องจอ flip เหมือนกันคือจอ flip เขามันเป็น flip หลังขึ้นหลังมันไม่สามารถพับขึ้นมาข้างบนได้แบบแนวเซลฟี่ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็น A6600 มันทำได้แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบอยู่ดีเพราะว่ามันเป็นการ flip ขึ้นบนมันจะมีสายแพรอยู่แฟนผมเขาใช้ตัว XA2 เนี่ยมันอารมณ์เดียวกันเลยแล้วสายแพรเวลาชักขึ้นอ่ะมันขาดต้องไปแก้เสียประมาณ1,000 กว่าบาทมันก็ไม่แพงนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นโครงเหล็กๆเหมือนกล้องราคาถูกหลังๆมานางเขาชอบไปถ่ายรูปกับช่างภาพแล้วผมก็จะแบบแวบๆไปกับช่างภาพช่างภาพเนี่ยเขาถ่ายรูปมาสวยดูดีแล้วก็เราก็รู้สึกว่ากล้องเรามันก็เป็นแค่กล้องมือถือที่ไปถ่ายวิดีโอตามเขาบ้างอะไรเงี้ยมันรู้สึกคุณภาพเรามันสู้เขาไม่ได้แล้วแบบเราก็อยากจะอัปเกรดตัวเองให้มันเริ่มดูดีอยากจะถ่ายรูปสวยอยากจะถ่ายวิดีโอได้สวยบ้างก็ตัดสินใจดูนะครับผมแล้วก็ถามช่างภาพบ้างก็เขาก็แนะนำเป็น Sony บ้าง Canon บ้างแต่ว่า Canon เนี่ยผมไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยรู้จักคือผมก็เข้าใจว่า Sony Canon เนี่ยเขาก็เป็นคู่แข่งกันแบบมายาวนานเนาะแล้วก็ Canon เองเนี่ยเขาก็มีเลนส์ให้เลือกเยอะมากกว่า Sony ด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวเซนเซอร์ตัวซอฟต์แวร์เขาเนี่ยก็เรียกว่ามีความเก่งเอาเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นตัว Eye Detection ของ Canon ใช่ไหมที่สามารถจับดวงตาได้แม่นยำแม้ว่าจะอยู่ในที่ไกลๆก็จับได้ดีกว่า Sony อะไรเงี้ยผมแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่าเราไม่ค่อยชอบดีไซน์ของ Canon นะเพราะว่า Canon เนี่ยดีไซน์เขาจะเหมือนกล้อง DSLR คือมันจะอ้วนๆอุ้มๆต่อให้มันเป็นกล้องรุ่นใหม่ๆมาเงี้ยดีไซน์มันก็ยังอ้วนอยู่ถึงแม้มันจะอ้วนน้อยลงผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบดีไซน์มันเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยได้ศึกษาแล้วก็ไม่ได้มองตอนแรกก็มองเป็น Sony A73 Mark III นะครับแต่ว่าตอนนั้นก็คือมี A7C ออกมาแล้วสักพักหนึ่ง A73 Mark III ดีหรือว่า A7C ดีมันก็มีอีกตัวเลือกหนึ่งเข้ามานะครับผมก็คือ Lumix S5 สเปคก็คือราคาเนี่ยใกล้เคียงกับ A7C กับตัว A73 Mark III เลยแต่ว่าสเปคเขาค่อนข้างจะดูสูงมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของใส่ Memory Card ได้ 2 สล็อตถ่าย 4K 8K ได้แต่ว่า 8K ต้องถ่ายแบบออกเสียบสายออกอะไรเงี้ยนะแล้วก็จอที่มีความละเอียดสูง EVE ก็มีความละเอียดมากกว่าบ้างจอก็เป็น touch screen อะไรต่างๆนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จบที่ auto focus Lumix เนี่ยโฟกัสเขาจะเป็นเหมือน tracking มากกว่ามันจะไม่ใช่ eye detection ผมซีเรียสเรื่องโฟกัสมาก auto focus นะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบตัว Lumix ก็คือในเรื่องของวัสดุวัสดุเขาจะมีแมกนีเซียมอลลอยทั้งหมด 2 ชิ้นแล้วก็ด้านหลังเขาจะเป็นพลาสติกซึ่งถ้าเป็นกล้องดีๆหรือว่ากล้องโอเคโอเคหน่อยเขาจะใช้แมกนีเซียมทั้งหมด 3 ชิ้นเลยซึ่งก็อาจจะเป็นการลด cost ลดอะไรของเขาเพราะว่าราคาเขาค่อนข้างจะถูกนะครับผมแต่ว่าได้สเปคที่ดีสุดท้ายก็เลยกลับมามอง Sony นะครับผมก็มองเป็น Sony A7C กับตัว A73 Mark III ก็เดี๋ยวผมจะมาเทียบทั้ง 2 ตัวนี้นะผมว่าเหตุผลอะไรนะผมถึงเลือกเจ้าตัว A7C อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือ สองตัวนี้มันมีเซ็นเซอร์ XCMOS เหมือนกันนะครับผมก็คือมันเป็นการยกในส่วนของตัวเซ็นเซอร์หรือว่าชิปอะไรต่างๆเนี่ยมาจากตัว A73 Mark III แต่ว่าตัว A7C เนี่ยอาจจะมีในเรื่องของ CPU การประมวลผลต่างๆ อาจจะเป็นรุ่นใหม่ๆ มันเลยทำให้แบบความต่างอาจจะไม่ต่างกันมาก อาจจะต่างตรงที่ว่าถ้าเอากล้อง A73 Mark III กับกล้อง A7C มาถ่ายคู่กันอ่ะ ถ้าเป็นโทนเดียวกันนะรู้สึกว่า A73 Mark III สีจะดูเข้มๆกว่านะครับแต่ A7C สีจะดูอ่อนๆกว่า มันเหมือนเป็นการแต่งโทนสีที่ต่างกันเล็กน้อยฮะแต่ว่าเซ็นเซอร์เขาก็เหมือนกันแหละ แต่ข้อดีข้อเสียครับผมที่แตกต่างกันนะฮะก็คือ A7C เนี่ยมันเหมาะสำหรับการถ่ายวิดีโอนะครับผมส่วน A73 Mark III เนี่ยมันเหมาะสำหรับการถ่ายรูปภาพนะครับผมแต่ว่าทั้ง 2 ตัวนี้ก็สามารถทำทั้ง 2 อย่างได้เหมือนกันนะแต่ว่าข้อเด่นข้อด้อยเนี่ยมันจะแตกต่างกัน อย่างเช่นเจ้าตัว A7C เนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของจอที่มัน flip ข้าง ขนาดรูปทรงที่มันกระทัดรัด ไม่มีตัวกระโหลกจอมองตา แต่ว่ามันก็ใช้ได้นะครับผมใช้แล้วมันก็ถือว่าโอเค แล้วก็ใช้ได้ดี แต่อาจจะสู้ตัวที่เป็น A73 Mark III ที่เป็นกระโหลกไม่ได้แค่นั้นเอง มันก็มีข้อดีข้อเสียที่กบกันไปมาครับผม อย่างเช่นถ้ามันไม่มีตัวกระโหลก viewfinder ขนาดที่เล็กก็จริง แต่ว่ามันทำให้ตัวเครื่องมันมีขนาดที่เล็กกระทัดรัด สามารถที่จะแบบ ติดตั้งพวก accessory อุปกรณ์ได้แบบไม่เกะกะ คือถ้าเป็น A73 Mark III มันเป็นกะโหลกเงี้ย มันก็จะเกะกะ มันก็จะนูนเวลาติดอุปกรณ์ปุ๊บ มันก็จะดูโดดๆ ดูไม่เรียบใช่ไหมมันก็รู้สึกว่ามันดูเทอะทะเวลาติดอุปกรณ์เสริม แต่ถ้าไม่ติดอ่ะ มันก็ไม่มีปัญหา มันก็ดูเท่ของมันอยู่แล้ว แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนละกันนะครับผม แล้วก็อย่างหนึ่งคือปุ่ม Record ของเขาเนี่ยของ A7C เขาก็จะอยู่ด้านหน้าเลย เหมือนแบบเหมาะสำหรับการ Record นะครับ แล้วก็ในเรื่องของซอฟต์แวร์เฟิร์มแวร์เขาเนี่ยตัว A7C ก็จะดูทันสมัยกว่า แล้วก็ปุ่ม custom ของ A7C เนี่ยก็จะไม่มี slot memory ด้วย อันเนี้ย A7C เขาก็ตัดออกไป เหมือนแบบไม่รู้ตัดไปเพราะอะไรนะ อาจจะอยากให้ตัวเครื่องเนี่ยมันมีขนาดที่เล็กลงมานิดนึง ไม่เปลืองสล็อตไม่เปลืองพื้นที่นะครับผม แต่ว่าอันนี้ก็เป็นจุดด้อยอย่างหนึ่งแหละที่ผมรู้สึกว่าเขาตัดออกไป แต่มันก็อาจจะเป็นจุดด้อยที่ไม่เกี่ยวหรอก เพราะว่าบางคนนะเขาจะกลัวว่าเวลาถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอกลัวเรื่องเวลาเราถ่ายงานที่มันซีเรียสอย่างเงี้ยก็อาจจะอยากมี2 mem ไว้ backup mem หนึ่งแต่ว่าเวลาเราถ่ายเราก็แค่ดูว่าตรงรูป memory อ่ะมันขึ้นเวลา record หรือเปล่าใช่ไหมถ้ามันขึ้นเนี่ยก็แปลว่า mem เราก็ไม่ได้เสียมันก็น่าจะใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็มามีเกวัดเสียงวัดอะไรเงี้ยถ้าเราเห็นค่าต่างๆได้ปกติเนี่ยมันก็คงไม่มีปัญหานะครับผมว่าเสียงเข้าไหม mem มันทำงานหรือเปล่ามีบอกชั่วโมงบอกนาทีหรือเปล่าเงี้ยถ้ามันบอกก็แปลว่า mem ไม่เสียก็โอเคก็ถือว่ามี mem เดียวก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าสำหรับการถ่ายภาพเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบบางคนอาจจะบอกมี2 mem มันก็ปลอดภัย ข้อด้อยนะครับผมที่ A7C เองเนี่ยตัว e-mount ของเขาฮะเขาจะมีน็อตยึดแค่4ตัวเนาะเพราะว่า มันก็เป็นรุ่นเดียวแหละฮะของเจ้าตัว A7C ละมั้งถ้าเป็น Alpha อื่นนะอย่างพวก A73 Mark III A7S A7R อย่างเงี้ยเขาก็จะมี e-mount ที่มันเหมือนกันใช่ไหมสีส้มๆใหญ่ๆแต่ว่าพอเป็น A7C ปุ๊บ e-mount เขามันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขามันจะแปลกๆเงินๆเลยแล้วก็มีขอบสีส้มนิดเดียวแล้วก็น็อตสกรูที่ยึดเนี่ยก็จะมีแค่4ตัวเท่านั้นไม่เหมือนเจ้ารุ่น อื่นๆเลยที่เป็นของ Alpha 7 นะที่เขาจะแบบมีสกรูยึดน็อตเนี่ยทั้งหมด 6 ตัวนะครับซึ่งจุดนี้มันก็น่าคิดนะครับผมว่าไอตัว E-mount ที่มีสกรูแค่ 4 ตัวเนี่ยมันก็จะทำให้ความแข็งแรงของการยึดชิ้นเลนส์เนี่ยมันน้อยลง แต่ว่ามันก็คงไม่ได้มีผลอะไรมากสำหรับงานถ่ายวิดีโอ การที่เราซื้อกล้องที่มันแบบกล้อง full frame ที่แบบเป็นกล้องแบบ middle lens เล็กๆเงี้ยนะคงไม่มีใครเอาเลนส์ tele ถือเป็นไม้เซลฟี่อย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็คงไม่มีฮะมันก็เลยกลายว่าเขาอาจจะลด cost นิดๆหน่อยๆโซนี่เนาะก็เรื่องกั๊กก็ถือว่าเก่งให้ตัว E-mount เนี่ยมันอาจจะแข็งแรงระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่เท่ากับรุ่นพี่อย่างพวก A73 Mark III ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะที่เขาจะแบบตัว E-mount เขาจะแข็งแรง เพราะว่าอันนั้นมันเป็นงานถ่ายรูปมันต้องการภาพนิ่ง หรือต้องการภาพที่มันแบบระยะไกลๆไงการที่มันมี E-mount ที่แข็งแรงมันก็สามารถใส่เลนส์ scope ไกลๆพวกเลนส์ tele อะไรได้นะครับก็อาจจะตอบโจทย์แบบนั้น แต่ว่า A7C ก็ทำได้แหละ แต่ว่ามันก็อาจจะแบบไม่ได้สมบุกสมบันที่จะรับน้ำหนักอะไรขนาดนั้น แต่ก็ใช้ได้แล้วแต่เราว่าเราจะไปใช้อะไร สุดท้ายแล้วเนี่ยเหตุผลที่ผมเลือกเจ้าตัว A7C เนี่ยตัว หนังหุ้มของเขาเนี่ยมันเหมือนเป็นหนังเทียมสังเคราะห์ขึ้นมาแล้วแบบมันให้ผิว texture ที่มันดูทันสมัยนะมันก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบด้วย 1 2 ก็คือมันมีจอที่ flip ได้ มันสามารถที่จะถ่ายเซลฟี่ได้ เพราะว่าคงไม่มีใครนะที่ใช้กล้อง A73 Mark III แล้วมาต่อจอแยกข้างบนเงี้ยแล้วมาถือไม้เซลฟี่ไม้ gimbal อีกทีหนึ่งใช่ไหมเพราะว่ามันหนักมากนะแค่เลนส์24 f 1.4 ที่ผมใช้มันก็หนักแล้วนะคือถือเนี่ยรู้สึกเลยว่าหนักมาก ถือได้แค่ประมาณ 10-20 นาทีผมก็รู้สึกว่าแบบมันสั่นแล้วมือเรา แต่ว่ามันก็มีเลนส์รุ่นใหม่นะที่เพิ่งออกมา 3 ตัวมั้งฮะที่ว่ามันเป็นเลนส์24 ที่เป็นเลนส์ทรงเล็ก ๆ เลย ตัวนั้นมันก็จะทำให้น้ำหนักมันเบานะ แต่ประสิทธิภาพเนี่ยมันก็อาจจะสู้ตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่าตัวนั้นจะเป็นแค่ G lens แต่ตัวนี้จะเป็น G Master คุณภาพของเลนส์ชิ้นเลนส์จำนวนชิ้นเลนส์การทำหน้าชัดหลังเบลอต่างๆเนี่ยตัว G Master เนี่ยก็อาจจะทำได้ดีกว่านะครับผมก็เลยตัดสินใจเลือกแบบตัวดีๆไปเลยนะครับผมเพื่อให้มันจบที่เลือกเจ้าตัวเลนส์24 f 1.4 เนี่ยก็เพราะว่าเราอยากได้ภาพที่มันกว้างแบบ wide แต่ว่าไม่เสียคุณภาพของภาพ ถ้าเราใช้เลนส์ที่มันเป็นเลนส์ ultra wide ที่ไม่ได้แบบดีขนาดนี้เหมือนกล้องมือถือ เวลาเราถ่ายด้วยเลนส์ ultra wide เนี่ยภาพมันจะโค้งๆ เวลาเราไปถ่ายพวกตึกอะไรที่มันสูงๆ ตรงๆเนี่ยตึกมันก็จะโค้งเว้าไปตามเลนส์มันดูหลอกตา แต่พอมันเป็นเลนส์เจ้าตัว Sony G Master ตัวนี้มันก็จะกว้างนะ โดยที่แบบถ้าเราถือในระยะแค่เนี่ย50 เซนอย่างเงี้ยนะผมถือไม้เซลฟี่มันก็จะได้ภาพที่ไม่แคบจนเกินไป ก็ยังเห็นหน้าเห็นวิวด้านหลังอยู่ทำให้ภาพไม่รู้สึกอึดอัดนะแต่ว่าระยะ 24 เนี่ยกำลังดีนะครับผมสำหรับการถ่ายเซลฟี่ถ่ายตั้งกล้องในพื้นที่ที่มันไม่กว้างมาก เรามีพื้นที่น้อยอย่างเงี้ยนะผมก็เลนส์ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัว A73 Mark III เนี่ยเป็นกล้องที่เหมาะสำหรับการถ่ายรูป ถามว่าเหมาะสำหรับถ่ายวิดีโอไหมก็เหมาะครับเพราะว่า A73 เนี่ยก็มีคนเอาไปถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปนะก็เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยเหมาะสำหรับเป็น กล้องที่ให้ช่างภาพเป็นคนถ่าย แต่ถ้าใครที่กำลังมองหากล้องที่ต้องการใช้เป็นงานเซลฟี่ครับผมแบบถ่ายตัวเองนะฮะก็แนะนำว่าเป็น A7C ก็จะดี แต่ว่าถ้าใครที่เป็นช่างภาพต้องการไปถ่ายบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราเนี่ยก็แนะนำว่าเป็น A73 ก็โอเคนะ เพราะว่าตัว body เองวัสดุอะไรเองต่างๆ แล้วก็หรือแม้แต่ตัวสล็อตใส่ memory ตัวปุ่ม custom อะไรที่มีให้เยอะมากมายอย่างเงี้ยมันเรียกว่ามันครบครัน แล้วก็มีมากกว่า A7C นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่คิดว่าอยากเอาไปถ่ายตัวเองเพิ่งเริ่มต้นก็เลือกเป็น A7C มันก็จะตอบโจทย์กับการใช้งานนะครับ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะที่ผมเลือกเจ้าตัว A7C เลยคือผมกำลังมองตัวเองว่าเราอยากได้กล้อง A7C เป็นกล้องเริ่มต้นในระดับแบบที่มันแบบเพิ่งเริ่มต้นนะฮะพกพาง่าย พกพาสะดวก แล้วก็ เป็นกล้องที่ไม่ต้องแบบสเปคสูงมากด้วยนะครับผมแต่อยากได้ full frame เพราะว่าอยากได้ในเรื่องของเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่ สามารถที่จะรับแสงได้เยอะ แล้วก็ถ่ายออกมาเนี่ยสามารถเอาไป grading สีอะไรต่างๆ แล้วมันดูสวยงามภาพคมชัดโอเคในระดับหนึ่งบางคนก็อาจจะมองว่าผมก็อยากได้กล้องที่มันถ่ายได้ 10 บิต แต่ถามว่าถ้าได้มา 10 บิตอย่างเงี้ยผมก็อาจจะตัดไม่ไหว เพราะว่าคอมผมมันอาจจะยังไม่ค่อยแรงใช่ไหมก็อาจจะยังไม่จำเป็นต้องไปถึงขนาดนั้น เราอาจจะอยากเรียนรู้ก่อน เพราะว่าอันนี้ก็เป็นกล้องตัวแรกนะที่ผมแบบได้มาแล้วมาเรียนรู้ แล้วก็เพิ่งเริ่มฝึกการ grading สีด้วยนะ เพราะว่าผมก็ไม่เคย grading สีมา สุดท้ายเนี่ยพอมาได้ตัวนี้มาก็ได้ลอง grading ดูก็ถือว่าโอเคครับ แล้วก็อนาคตเนี่ยถ้า scale scope งานผมเนี่ยมันมากขึ้น หรือเราต้องการงานที่มัน professional มากขึ้น เรามีรายได้จากมันมากขึ้นอย่างเงี้ย ผมก็อาจจะมองเป็นพวก A1 ก็ได้ หรือว่ามองเป็นพวกกล้องที่มันแบบที่ผมชอบอย่าง Sony อะไรนะ รุ่นที่มันเหลี่ยมๆผมจำชื่อไม่ได้ละนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ตรงนี้นี่ ก็ชอบผมชอบมากดีไซน์มันเหมือน A7C เลยนะครับ ก็ผมอาจจะมองเป็นตัวนั้นก็ได้นะครับผมมันดูแบบมันดู professional เอามากๆนะครับผมก็ค่อยเลือกเป็นอย่างนั้นก็ได้ แล้วผมก็อาจจะเก็บตัวนี้ หรือว่าใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องที่เน้นพกพา เน้นการถ่ายแบบที่มันรวดเร็วอะฮะเพราะว่ากล้องพอมันมีขนาดที่ใหญ่เทอะทะมากมันก็ทำให้เกะกะ แต่ว่าพอกล้องมันมีขนาดที่ดูเล็ก ไม่มีกระโหลกไม่มีอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ตัวกล้องมันดูแบบเก็บง่ายไม่ติดไม่เกะกะนะครับผมแล้วเราก็อนาคตถ้าเรามี scope งานที่มันสูงนะผมก็ค่อยไปเลือกตัวที่มันดีมากกว่านี้ top มากกว่านี้แบบถ่ายความละเอียดสูงมากกว่านี้ สามารถถ่าย 4K 8K สามารถถ่าย 10 บิตได้อะไรเงี้ยก็ค่อยไปดูตอนนั้นนะครับผมเพราะถึงตอนนั้นเนี่ยเราก็คงมี accessory ที่พร้อมจะรองรับมันได้ คือการถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปนะบางครั้งเราก็ต้องมีกล้อง 2 ตัวใช่ไหมเป็นกล้องหลักตัวหนึ่งกล้องถ่ายอีกมุมหนึ่งตัวหนึ่งเพื่อที่แบบเวลาเราถ่ายวิดีโอมาเนี่ยมันจะได้ไม่น่าเบื่อแบบตอนนี้ที่ว่าเราใช้กล้องแค่ตัวเดียวในการถ่าย อาจจะมีมุมอื่นในการพูดบ้างเพื่อให้เกิด movement ของภาพนะครับ แต่ว่าคราวนี้นะเรามีงบไม่มากก็เน้นแบบนี้ไปก่อน แต่ว่าอนาคตเราก็อาจจะมีกล้องเทพๆดีๆอีกสักตัวหนึ่งแล้วก็กล้อง A7C เนี่ยก็ใช้เป็นกล้องที่อยู่อีกตำแหน่งหนึ่งที่ไม่ได้เป็นกล้องหลักอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผมมันอยู่ที่เราว่าเราจะดัดแปลงยังไงนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวของผมละกันนะครับผมที่จะมา เสนอแนะให้ท่านผู้ชมที่กำลังลังเลอยู่นะครับคือถ้าใครที่เป็นช่างภาพเงี้ยที่เน้นการถ่ายคนอื่นผมก็แนะนำว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องมองเจ้าตัว A7C นะหรือใครที่ซื้อมาแล้วก็ขายเนี่ยส่วนมากก็อาจจะเป็นช่างภาพก็ได้ที่แบบซื้อมาเพราะเห็นว่ามันใหม่มันดูนั่นแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานแต่ถ้าสำหรับใครที่มือใหม่ไม่ได้เน้นการใช้งานที่มัน advance มากปุ่มคีย์ลัดอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยเน้นการถ่ายวิดีโอเนี่ยผมก็แนะนำเป็นเจ้าตัว A7C นะผมมันก็ถือว่าสะดวกมากทั้งดีไซน์ทั้งความกระทัดรัดของมันแม้ว่า Sony เนี่ยจะกักนะครับผมเมื่อเทียบกับเจ้าตัว A73 Mark III เนี่ยแต่ว่าการใช้งานของมันเนี่ยมันก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วล่ะฮะสำหรับการใช้งานถึงแม้ว่าจอมันจะ touch screen ไม่ได้ไม่สู้พวก Canon ราคาใกล้เคียงกันหรือถูกกว่าไม่ได้เลยความละเอียดอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าเราก็คิดว่าก็ไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็อย่างหนึ่งเรื่อง touch screen มันก็ไม่ได้เป็นจุดหลักเพราะว่าบางครั้งเนี่ยตัวนี้มัน touch tracking ได้ใช่ไหมผมชอบไปโดนไป touch tracking ตลอดเลยเวลาถ่ายคลิปเงี้ยมันชอบไป track ใช่ไหมก็ต้องพยายามไปกด cancel ออกนะเป็นคีย์ลัดกดออกก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยขนาดแค่แตะ touch แบบ tracking ได้แค่นี้มันยังมีปัญหาก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันเป็น touch screen เลยเนี่ยเวลาเราใช้งานวิดีโอเราก็อาจคงต้องปิดการ touch screen ออกนะครับผมไม่งั้นมันก็คงไปโดนมั่วๆโอเคตรงเนี้ยโซนี่เขาคงกักมาดีแล้วอะครับผมไม่ได้บอกว่าคิดมาดีกักมาดีแล้วนะก็เลยเพียงพอกับการใช้งานของเราแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะสำหรับใครที่ชอบนะครับผมหรือว่าข้อสงสัยอะไรนะผมที่อยากจะถามผมนะหรือลังเลว่าจะเลือกกล้องตัวไหนดีนะครับผมถ้าเป็น Sony นะครับผมก็แนะนำเลยว่า ให้ลองดูคลิปผมละกันแต่ว่าถ้าใครที่ยังลังเลกับกล้อง Sony นะครับผมก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปก็ได้เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผมเจอคลิปหน้าคลิปอะไรก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย